แมวโคราชมีชื่อเรียกอยู่หลายชื่อนะคะ ทั้งแมวสีสวาท แมวสีดอกเลา หรือแมวมาเลศค่ะ ชื่อของแมวโคราชก็เนื่องมาจากมีต้นกำเนิดพบที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเป็นครั้งแรก ลักษณะที่สำคัญจะต้องมีขนเรียบ ขนขนมีสีขุ่นๆเทาๆ ในขณะที่ส่วนปลายมีสีเงินหรือเหมือนคนผมงอกนั่นแหละค่ะ แมวพันธุ์นี้ถูกนำไปเลี้ยงที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และมีการนำเข้าประกวดงานสัตว์เลี้ยง จนได้รับรางวัลชนะเลิศเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า จึงทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก วันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มแมวของคุณอิสริยะรัตนวีระวงศ์หรือคุณอิฐที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะ คุณอิฐเลี้ยงแมวไทยมา สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ โดยมีแรงบันดาลใจมาจากสแตมป์ชุดแมวไทย ลองไปฟังคุณอิฐพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
จากเราเห็นสแตมป์แมวไทย แล้วก็เห็นแมวไทยเอ๊ะมันสวยดีนี่หว่า หลังจากนั้นเราก็เริ่มศึกษาว่าแมวไทยเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ไปเจอข้อมูลในระดับโลกว่าจริงๆแมวไทยเราเนี่ยเป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วโลก แล้วก็เป็นสัตว์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไม่ใช่น้อย แล้วก็เป็นแมวมงคลตามตำราโบราณ จากนั้นก็เริ่มแสวงหาแมวเข้ามาเลี้ยง เรียกว่าแมวไทยพันธุ์แท้ทุกสายพันธุ์ก็คือได้ทดลองเลี้ยงมาหมดแล้ว จนมาหยุดที่แมวโคราชครับ
คุณอิฐบอกว่าแมวโคราชมีบุคลิกทางอารมณ์นิ่งที่สุด เรียกว่าเป็นแมวไทยใจเย็น สำหรับลักษณะแมวโคราชที่เป็นมาตรฐานที่สุด จะต้องมีขนสีสวย ขนเกรียน หน้ารูปหัวใจ หางดาบและตาสีเขียวค่ะ สีขนที่ได้รับความนิยมมากก็คือสีดอกเลาหรือสีเทาเงิน รองลงไปก็คือสีเทาดำหรือเทาแดง แต่ที่เน้นมากก็คือหางยาวหางดาบค่ะ ใครที่สนใจเรื่องราวของแมวโคราช และสงสัยว่าแมวพันธุ์นี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะคะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สดกว้านข่าวมติชนทีวีรายงาน